สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นาทีเพื่อนแตงโมขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านเห็นขวดไวน์เต็มเรือไม่ใส่ชูชีพสักคน กรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงครามเมื่อเวลา 23:30 น.วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายชีวิตรวมถึงนักประดาน้ำร่วมกันลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนถึงช่วงเช้าวันนี้ยังไม่พบตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านรายหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนของดารานักแสดงสาวพยายามขับเรือค้นหากันเองสักพักใหญ่ๆก่อนจะแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่มูลนิธิให้นำทีมลงค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาถึงทางกลุ่มเพื่อนของนักแสดงสาวไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรโดยไม่บอกจุดที่นักแสดงสาวตกน้ำที่แน่ชัดและไม่ยอมแจ้งบอกชื่อว่าเป็นนักแสดงสาวที่พลัดตกลงไปในแม่น้ำแต่ทีแรกจนกระทั่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงจึงยอมเขียนชื่อแจ้งลงในกระดาษให้ทราบว่าคนที่ตกน้ำชื่อแตงโมภัทริดาโดยแต่ละคนอยู่ในสภาพคล้ายคนเมาโดยในเรือมีขวดไวน์เกลื่อนเต็มพื้นจำนวนหลายขวดและคนที่อยู่ในเรือไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลยสักคนจากนั้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าเห็นชายในกลุ่มที่อยู่ในเรือเดินสวนออกไปขึ้นรถกลับออกไปด้านเด็กชายเอนามสมมุติอายุ 14 ปีซึ่งเห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่าระหว่างที่ตนกับเพื่อนนั่งเล่นตกปลาอยู่ริมแม่น้ำในชุมชนช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากเรือสปีดโบ๊ทบอกว่ามีคนตกน้ำก่อนที่เรือสปีดโบ๊ทจะเข้ามาถามพวกตนว่ามีเรือช่วยหาคนตกน้ำไหมก่อนที่เรือสปีดโบ๊ทจะวกไปค้นหาในแม่น้ำต่ออีกรอบซึ่งตนก็ได้บอกทิศทางที่น้ำในแม่น้ำไหลตอนกลางคืนไปให้ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้แชร์เรื่องราวนาทีเจอกลุ่มแตงโมและเพื่อนๆของเขาขณะที่อยู่บนเรือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ